ตอนนี้บ่ายโมง ดูนะคะ ฟินแลนด์ตอนนี้ ใครอยากอยู่มั่ง <laughs> ความร้อนข้างล่างขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็ทำแบบว่าให้หิมะละลายแล้วมันจะเป็นละอองแบบนี้นะคะ จะเป็นละอองแบบนี้ สู้หมูสู้หมู บ้านเราก็เรียกหมอกใช่ป่ะ หมอก แต่ที่นี่เขาเรียกสู้หมู นี่บ่ายโมงแล้วนะคะ ยังเป็นแบบนี้ ลื่นนะคะถนน ลื่น นี่ยายอยู่ข้างบนนะคะ ลงไปไม่ได้ค่ะ อยู่บนบ้านลงไปไม่ได้ ไม่กล้าลง ถ้าลงไปแล้วก็ไปหกล้มแล้วมันก็ไม่คุ้มค่ะ ครั้งแรกยายว่าจะไปถ่ายนั่นหน่อยนะ ก็เลยไปไม่ได้ จะไปถ่ายคลิปทะเล ตอนนี้ถ้าถ่ายคลิปทะเลไม่เห็นทะเลนะคะ ทะเลยิ่งขาวกว่านี้นะคะ นี่ยายก็อยู่ห่างประมาณอยู่ห่างทะเลก็ประมาณกิโลหนึ่ง ตอนนี้นี่แหละค่ะ ถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ ยายจะยืนถึงสิบนาทีไหมเนี่ย ยายไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว โอ้ยเนาะ จะออกไปถ่าย เนี่ยถ้าคนแบบว่า ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็เป็นหวัดนะคะ แบบนี้ ร่างกายไม่แข็งแรงก็เป็นหวัด ต้องกินวิตามินซี วิตามินซีเนี่ย ต้องกินตลอด ยายก็กินวันละเม็ด วิตามินซี ดู นี่ค่ะ ถ้าถ่ายใกล้ๆมันก็จะมองเห็นตึกหน่อย ถ้ายกไปไกลๆก็จะไม่เห็นนะคะ โอ้โห ยิ่งนั่นยิ่งยิ่งยิ่งนั่นยิ่ง นั่นขึ้นนั่นขึ้น <coughs> เดี๋ยวดีค่ะ คิดว่าจะนั่นไหมคะเนี่ย ขับรถต้องเปิดไฟนะคะเนี่ย เมื่อวานยายนั่นเลยปากแตกเลย ปากแตกเลย อืม ทำไมปากแตกก็มันมันแบบว่ามันมันหนาวไง มันเย็นไง ดูดูกองกองหิมะดูนะคะ นั่นสองท่วมสามท่วมยายนะคะ ตรงนั้นนะกองดำๆตรงนั้นนะ ยังไม่ละลายนะคะ เออ มามองอีกด้านหนึ่งนะคะ มองอยู่ตรงนู้นไม่ไหวหนาวค่ะ อยู่ตรงระเบียงไม่ไหว นี่มันมองอีกด้านหนึ่ง ดูสิคะ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้วตอนนี้บ่ายโมง โอ้ยเนาะ ตรงนี้ที่ มันเป็นแบบนี้นี่เขาเอาหินกับเกลือมาโรยนะคะ ถึงถึงจะมีที่นี่ค่ะ เอาหินกับเกลือมาโรย น้ำแข็งมันจะละลาย หิมะมันจะละลายแล้วมันก็จะมีที่จอดรถ เขาก็ต้องเกตด้วยค่ะ เอารถมาเกตนั่นไปกองอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะเนี่ยใต้ต้นไม้นั่น นั่นก็สูงท่วมหัวเลยนะคะน่าสองท่วมนะคะ ใต้ต้นไม้ที่ว่าเวลานั้นมันจะแตกใบสวยๆอยู่ตรงนู้นค่ะ หน้าต่างยายก็ไม่ได้ไม่ได้เช็ดเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาจากไทยก่อนค่อยเช็ด โอ้ยเอาตรงนี้แหละ ลงไปถ่ายตรงไหนไม่ได้ เพราะไปนี่จะจะต้องใส่เสื้อสะท้อนแสงนะคะ ใส่เสื้อสะท้อนแสง เพราะมันมืดค่ะ มันมืด ต้องใส่เสื้อสีแบบว่าสีเหลืองแล้วก็มีแคปสะท้อนแสง สีเหลืองสีส้มสะท้อนแสง ถึงจะนั่น เนี่ย เวลาเราข้ามถนนข้ามอะไรที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะให้แบบว่า ให้เราแบบ ทำให้นั่น ถ้าไม่นั่นก็ เพราะตอนนี้คือแบบ ถ้าอากาศแบบนี้ตำรวจเขาก็จะ เขาก็จะขับรถตรวจนะคะ เขากลัวคนแบบว่าหนาว คนแก่มาซื้อของมาจ่ายตลาดอะไรแบบเนี้ยหนาวแล้วก็ทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะนั่นแล้วค่ะ เขาจะมีแบบว่า เขาเขาเขาอะไรที่บ้านเราก็เรียกอะไรเรียกแก๊ปเหรอสั่งสั่งแล้วก็จะมีไปส่งอะ ตามห้างเดี๋ยวนี้เขาจะแบบว่าเขาจะมีแบบว่าให้แบบ ให้เราสั่งสั่งแล้วเขาก็จัดจัดแล้วก็มีคนไปส่งให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็คิดค่าส่ง คนแก่ที่นี่เขาก็ไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไปเดินซื้อ นี่ค่ะ โอ้ย แล้วดีดีนะเมื่อวานยายนั่นได้ลงไป ไปส่งของ ไม่รู้จะยังไง เห็นเขาบอกว่าไปส่งเห็ด ให้น้องที่อยู่ นู่นน่ะ ไม่รู้ว่าเห็ดเขาบอกว่ามันจะเป็น มันจะเป็นสินค้าคุณอาจจะต้องเสียภาษีอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ย เดี๋ยวเขานั่นอ่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเขาจะ ถ้าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่นั่นเขาก็จะเอาเงินมาคืนด้วย แล้วก็เอาเห็ดมาคืนด้วย ยังยังไม่รู้ยังไง เขาบอกว่าจะต้องทำเรื่องเสียภาษีอีก ค่าส่งก็ตั้งห้าสิบห้าสิบเก้าบาท แปดสิบเซนต์นะ จ่ายไปแล้ว แล้วดูซิว่า เขาบอกว่าถ้าไม่ถ้าถ้ามันไม่ได้ เพราะตอนนั้นเคยส่งไปที่นู่นก็ไม่ต้องเสียอะไร แต่ว่านี่มันปีใหม่แล้วเห็นขึ้นปีใหม่นี้เขาบอกว่าเขาเขาเขาทำใหม่เขาว่าอย่างเงี้ยเขาอะไรกฎหมายออกมาใหม่ อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ยุ่งยาก อืม กฎหมายออกมาใหม่ เหมือนกับกฎหมายเมืองไทยอ่ะ ออกอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ เขาบอกว่า แล้วฉันจะทำยังไง บอกว่าฉันจะต้องกลับไทยก็ฉันจะส่งไปให้เขา ไอ้แค่เห็ดตากแห้งเขาอะไรมันเป็นสินค้าอะไรอ่ะ ที่นี่มันแบบว่าที่นี่ อะไรเห็ดของเขาก็มีส่งการส่งออกส่งอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ย โอ้ยบอกก็ส่งไปให้ลูกสาวกิน ตากแห้งแล้วส่งไปให้ลูกสาว เขาบอกเดี๋ยวลองดูว่าได้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เขาจะยกกล่อง มาคืน ยกกล่องมาคืนด้วย แต่ว่านั่นไปแล้ว ดูถ้าเสียภาษีเยอะก็ไม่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 นั่นอ่ะไม่ไม่นั่นอ่ะเขาบอกว่าดูถ้าเสียภาษีเยอะ เขาก็จะเอามาคืนเขาว่าอย่างนี้นะ โอ้โหทำไมมืดอย่างนี้วะนะมาโอ้โห อากาศแสดงว่า ข้างใต้อะใต้ทะเลมันร้อนมากเลยนะคะ เนี่ย มองไม่เห็นเลยนะคะ นกนกหายหมดเลย เนี่ย ต้นไม้ตรงนั้นที่นกนั่นน่ะ มองดูค่ะ ตอนนี้อยู่ในความมืดค่ะ สวัสดีนะคะ แค่นี้นะคะ ให้ดูแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ